เคยกินบ่เนี่ยย่า
บ่
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน บ่ฮอด บ่เคยเห็นโกมันของ
ผู้เฒ่าบอกว่าบ่เคยเห็นบ่เคยกิน ผู้เฒ่าผู้เฒ่าลมสัก โอ้ยเห็ดเห็ด เอาซูมใส่หน้า
บ่มีการล้าง
แกงเห็ด ตำพริกแกงแกงเห็ด ใส่อีหยังก่อน คุณน่ะ
ใส่ผักหวานใส่บวบ
ใส่ผักหวานใส่บวบ ตัวใหญ่มากๆปลาอิสุก ตัวเบลเลอร์เบล่า ทาขูด <laughs> เกล็ดกระเด็นอะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำ ป่าสัก เป็นต้นน้ำ ต้นนั้นคือต้นหวาย น้ำแห่งแก่แดหน้าแล้งแล้งมาก แล้วก็เพิ่งเห็นว่าเวลาไม่มีน้ำเนี่ยขนาดนี้เลย นี่คือต้นน้ำของ อำเภอหล่มสักอุ้ยมีน้ำตรงนั้นนิดนึงเดี๋ยวไปพาไปดูตรงกอไผ่ ค่อยๆลงไปเดี๋ยวสิมืน เนี่ยทุกคนแห้งแล้ง ไม่เหมือนบ้านแววน้อยที่ลพบุรีนะ บ้านนั้นโอ้โหก็ยังมีน้ำนะเพีย แห้งคักแห้งแน่ นี่แหละคือต้นน้ำ ก่อนที่จะไหลไป ที่จังหวัดลพบุรีบ้านของแววน้อย เสียงตีกลองเคาะระฆัง ตอนเย็น ของวัดจางวาง พัฒนา ต้นไม้ก็แห้ง บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านจัดงานทำบุญร้อยวันหาปู่ฝาน ตอนปู่เสียก็จัดตรงนี้นะคะทุกคน ที่สวนไปถึงตรงนู้นไกลๆคุณ คือบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาช่วยกัน ไปยกเต็นท์ยกโต๊ะ ท่ามอากาศ ร้อนๆแต่ก็จะยกแต่เช้าจะได้ไม่ร้อนมาก ก็จะกางเต็นท์กัน โอ้ยบอกข้าว คุณนะบอกข้าว บอกข้าวหลายจังเลย บอกข้าวแก่ เดี๋ยวพาเดินสวน ตรงนี้ก็จะกางเต็นท์เหมือนกันนะคะทุกคน สิมีต้นหวาย ต้นหวายน้อยๆ เนี่ยต้นหวายแต่ว่าจะมีหนามนะ เนี่ยตรงใบก็มีหนาม แต่ว่าแกงอร่อยเหมือนยอดมะพร้าว ก็ก็ออกขมออกขมๆนี่แหละ เขาจะไปแกงตัดใส่อ่ามะพร้าวนะคะ บอกขนุน ดกมาก แล้วก็ไม่มีเวลาเก็บดู กระรอกกระแตก็มากิน สมัยก่อน ปู่จะนอน ปู่ทวดนะคะเนี่ยจะนอนตรงนี้ กระต๊อบน้อย เวลาหน้าหนาวก็รับบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ พอเวลาเนี้ย ลูกหลานก็ไม่อยากให้มานอน แต่ว่าแกชอบแบบนอนตรงนี้ เนี่ย กระต๊อบน้อย ก็ยังไม่มีใครแบบว่า อ่า พังนะคะ แล้วก็ตรงนู้น ก็จะเป็นบ้านหลังนู้นที่ว่าปู่ไปนอน ลูกหลานไม่อยากให้นอนด้วย ตรงนี้เป็นกาฝาก กาฝากบอกไงเลย ม่วงดกดก บกม่วงอย่างเนี้ย บกม่วงลิ้นงูเห่า เอาขึ้นซื้อว่าลิ้นงูเห่า อ๋อคุณน่ะดกมากอุ้ยดกดกดกใหญ่ขนาดเลย อยู่หน้าบ้านเด้อคุณน่ะเพิ่นบอกว่าเอาไปกินโลด แล้ว ดกคักดกแน่ปาด ถึงบ้านงานแล้วขนถ้วยขนจาน ใส่รถอีตอก รถอีแท็ก กางเต็นท์กางเต็นท์แล้ว กางโต๊ะแล้ว ฟ้าเตียง เตียงบอกยังหลายแม่ครัวเช็ดลูกใบตอง หั่นเห็ด หั่นเอาขี้ดินออก เพิ่นบ่เคยเห็น มาจากอยุธยา นี่ล่างออกมาจังซี่ เคยกินบ่เนี่ยย่า
บ่
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน บ่ฮอดซื้อติ อืมบ่ฮอดบ่เคยเห็นโกมันพร้อม
<laughs> ว่าว่ามันดำๆเลย
เออทำไมขาวๆอีเห็ดเห็ดเด้
อืม
อยู่ป้าแดงนี่ป้าเลี้ยงมาคงเก็บเก่งอยู่ เนี่ย ป้าแดงบ้านป้าแดงเขาคงรู้ว่ามีดีเป็นดี
อืม ผู้เฒ่าบอกว่าบ่เคยเห็นบ่เคยกิน <laughs> ผู้เฒ่าผู้เฒ่าลมสัก อืม
เนื้อเนี่ย
มัก
ให้มันเน่า
เออลองมึง โอ้ยเห็ดเห็ด เอาซูมใส่หน้า
บ่มีการล้างเลยเนาะ
<laughs> โอเค ทั้งนี้ผู้เฒ่าจักตอก
ยับโคตร
จักตอกกัน จักตอกเตรียมห่อข้าวต้ม
หมายถึงนี่อ่ะเห็ดที่
กำลังคุยกับผู้เฒ่า
ต้นผักหวานเนี่ย ผักหวานเนี่ยต้องปลูกกับต้นดอกแค มันจะเป็นบี้เลี้ยงกัน ต้นดอกแค ปลูกกับดอก
ปอกบอกพร้าวเสร็จแล้ว อันนี้บอกพร้าวกะทิ เฮ็ดเตรียมเฮ็ดกะทิใส่เครื่องขูดบอกพร้าว ยายม้อย เพิ่นหาอันนั้น อิหยังเกาะใส่ ใบยะนางแม่นบ่ เด็ดเอาจั่งซี้บ่ย่า นึกว่าไอ้ตัดเคี้ยมันออก
น้องให้เด้อน้องอย่านาให้ย่าเด้อ
จ้าจ้า แกงใส่เห็ดนะวะ
เออก็ ยายนั่นเราว่าใส่น้ำอย่าล้างแซ่บ
แม่น เก็บใบยะนาง เอาไว้คั่นใส่ แกงเห็ดตับเต่า ตับเต่าตับเต่าตับเต่า
มาบุรีไปเรียนอยู่เมือง ไปอยู่กับ ไปอยู่กับหลานผัว เรียน มีตรงอยากที่ไหน
บอกว่าต้มตำใส่โคกสิ
เออมีก็ใส่บอกใส่ไม่ใส่
อันนั้นตามยังไง
นี่สายโคก
อย่านาง
ปั้นนะบ่ล่ะ
มีเครื่องปั้นก็เอาเครื่องปั้นมาไอ้
อ่ะ ผู้หนึ่งบอกเครื่องเครื่องปั้นคุณ
ตามเอาตามตามตาม
รู้
เอาเครื่องเครื่องปั้นง่ายกว่า
ตามตาม
ไอ้ไอ้แฮวบอกว่าเครื่องปั้นเครื่องปั้น
เด้อไอ้
นี่นะนี่นะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เครื่องปั้นมาต้องหั่นอีก
เออโบราณนะ
อ่ะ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 
เออเดี๋ยวเจ้า
อืม
เดี๋ยวจะยืนให้กำลังใจว่าหันยองไปแล้ว
คนไทย คนลง มากจังโกเซลฟี่ถ่ายรูปลงเฟซเนี่ย นี่นางนี่เป็นเรื่องแบบนึงแหละ
บ้านผมมีเหรอเดี๋ยว
โบ
เพิ่นบอกว่าย่านเป็นเห็ดเมาว่าซั่นเห็ดขน
ไปซีวอยอยู่นะ หน้านี้มันฮ้อนไหลาย พอถึงหน้าน้ำท่วมมามันก็บ่มีแล้วน้ำท่วมเบิด
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ปอดบวบตากแดด เขาเอิ้นหมักตะน้อยเตี๋ยทางลม
บวบ
อันนั้นเฮ็ดน้ำยากะทิ น้ำยาขนมจีน อันนี้ปูเพิ่นสารที่สิเฮ็ด ไอ้ ห่านเฮ็ดห่านไอ้ทำบุญหาปู่ฝาน สารตอก แกงเห็ด ตำพริกแกงแกงเห็ด มึงทานังเนี่ย นั่นล่ะ เครื่องหลายหลาย หอม หอมหลายเห็ดตับเต่าใส่อีหยังเกาะ คุณน่ะ
ใส่ผักหวานใส่บวบหวานใส่บวบ
ใส่ผัก ใส่ผักอีตู
เออ
ใส่ใจพร้อม
ใส่ใจพร้อม
<laughs> คุณน่ะแซ่บๆคุณน่ะ
สูตรอะไรเห็ดอ่ะ
คุณน่ะสูตรไผ
เอาหมอปลาชิมหมอปลาชิม ให้เกียรติมาชิมแกงเห็ด
เอาเอาชิมชิม ว้าว
อ่า
แซ่บบ่แซ่บบ่
เออบ่เผ็ดเด้
อื ม
แล่นลงทง
ตัวใหญ่มากๆปลาอีสุก ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า นี่ขูดเกล็ดออกแล้ว ใหญ่มากๆเกล็ดแข็งกับขูดยากแน่ไอ้สาเป็นคนขูด
นี่มันกันหมด
คายอืม เกล็ดมันแข็งแบบเนี้ย เกล็ดใหญ่ด้วย
โอ้สูงว่ะได้ก้มได้อย่างไหมปวดหลัง
นั่งเอาโลด นั่งขัดสมาธิเลย ท่าขูด <laughs> เกล็ดกระเด็น เอ้ยนอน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 แล้ว พุ่นน่ะพุ่นน่ะเกล็ดนะ กระเด็นไปทั่วเลยหนุนเห็นปะ พุ่นน่ะเกล็ดใหญ่ๆแมนเบิด อือหือ อือหือเหมือนถอนขนไก่เลยอ่ะ เว้ยกระเด็นโอ้โหกระเด็นกระเด็น ถ่ายศาสตร์ยันกับมังไว้เลยคุณน่ะ ขูดเกล็ดปลา นี่เสร็จแล้วนะคะ สดๆเลยจ้าแดงอึงทึงเลย ไข่ปลาเยอะมากแต่ว่าอยู่ข้างล่าง ไปยกไปให้แม่ครัวค่ะ ห่อข้าวต้มมัด ห่อข้าวต้มมัดเพื่อย่า ข้าวต้มมัดน้อย
วันกับเอื้อนเส้นกับสุรสิทธิ์บอก วันนี้เพิ่นว่าเป็นตาหลายกับ